สวัสดีค่ะ วันนี้ยุ้ยมีแอปพลิเคชันดีๆมาแนะนำท่านอาจารย์อีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งแอปตัวนี้มีชื่อว่า Kahoot ค่ะ Kahoot นะคะมีให้เราใช้งานได้หลายปีแล้วค่ะ แต่ก็ยังได้รับความนิยมอยู่ เนื่องจากตัวแอปตัวนี้นะคะ เปิดให้ใช้ฟรีค่ะ แล้วก็ช่วยสร้างปฏิสัมพันธ์ระหว่างผู้สอนกับผู้เรียน หรือระหว่างผู้เรียนกับผู้เรียนได้เป็นอย่างดีค่ะ ช่วยกระตุ้นผู้เรียนเนื่องจากเป็นเกมนะคะ เน้นการมีส่วนร่วมในชั้นเรียนค่ะ ซึ่งทางศูนย์นวัตกรรมนะคะ ก็ได้เคยอบรมแอปพลิเคชันตัวนี้ไปแล้วนะคะ งั้นเราไปดูวิธีการใช้งาน การสร้างข้อคำถามในฐานะของผู้สอน และการจอยเข้าไปเล่นเกมในฐานะของผู้เรียนกันเลยค่ะ
อันดับแรกนะคะ เราจะมาสร้างข้อคำถามในฐานะของผู้สอนกันนะคะ ซึ่งอาจารย์ก็เข้ามาที่ Google นะคะ แล้วก็พิมพ์ search คำว่า Kahoot นะคะ ซึ่งเราก็จะปรากฏขึ้นมา สอง อันนะคะ ก็คือ kahoot dot it นะคะ และ kahoot dot com ค่ะ ซึ่ง kahoot dot it ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นสำหรับผู้เรียนนะคะ ที่จะจอยเข้ามาเล่นเกมนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นหน้าตาของผู้เรียนนะคะ ก็แค่ใส่เลขพินเข้าไปนะคะ ก็จะสามารถที่จะจอยเข้ามาเล่นเกมในคลาสของอาจารย์ได้นะคะ และอีกตัวนะคะสำหรับผู้สอนก็คือ kahoot dot com นะคะ แต่ สอง ตัวนี้สามารถที่จะลิงก์เข้าไปหากันได้นะคะ ไม่ว่าจะเปิดอะไรก็ตามนะคะ อันนี้ก็เป็นหน้าตาของ kahoot dot com นะคะ นี่ค่ะ เขาก็ จะมีบอกรายละเอียดต่างๆนะคะ แล้วก็มี case study นะคะ ให้เราดู ให้อาจารย์ศึกษาไปเบื้องต้นก่อนนะคะ อันดับแรกนะคะสำหรับอาจารย์ที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกนะคะ อาจารย์ก็ต้องสมัครสมาชิกก่อนค่ะ ไปดูคอนเซปต์ลักษณะของตัวแอปพลิเคชันตัวนี้กันนะคะ เดี๋ยวจะสาธิตวิธีการเล่นเกมให้อาจารย์ดูก่อนนะคะ ซึ่งยุ้ยก็เป็นสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็กดล็อกอินเข้าไปค่ะ อินเทอร์เน็ตก็จะช้านิดนึงนะคะ ซึ่งในการใช้งานแอปพลิเคชันตัวนี้ค่ะ ทั้งผู้สอนผู้เรียนนะคะ จะต้องมีอุปกรณ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์นะคะ หรือจะเป็นแท็บเล็ต iPad หรือสมาร์ทโฟนนะคะ และที่สำคัญต้องมีอินเทอร์เน็ตนะคะ อันนี้คือเข้ามาใน หน้าต่าง User ของยุ้ยแล้วนะคะ อันนี้เป็นประวัติที่ยุ้ยเคยสร้างไว้นะคะ ก็คือคำถามตัวนี้นะคะ เดี๋ยวยุ้ยจะทำให้ดูทั้งในฐานะของผู้สอนและผู้เรียนนะคะ ของผู้เรียนนะคะ ก็คือจะเป็นตัวนี้ค่ะ ที่ยุ้ยเชื่อมต่อ iPad เข้ามานะคะ ส่วนตัวข้างหลังจากเว็บไซต์ตัวนี้นะคะ ก็คือในฐานะของผู้สอนค่ะ ซึ่งยุ้ยได้สร้างข้อคำถามไปแล้ว เดี๋ยวจะลองเล่นเกมให้ดูนะคะ จากนั้นนะคะ ก็จะกดคลาสสิกนะคะ อันนี้คือหมายถึงว่าเล่น หนึ่งต่อหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ โปรแกรมก็จะให้เลขพินเรามานะคะ และในฐานะของผู้เรียนนะคะ ที่จะเข้าไปจอยเล่นเกมนะคะ เราก็เดี๋ยวจะใส่พินเข้าไปนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็ใส่เลขพินลงไปค่ะ แล้วก็ใส่ชื่อลงไปนะคะ เนี่ยค่ะ ในหน้าต่างของอาจารย์ผู้สอนนะคะ ก็จะปรากฏขึ้นมานะคะ ว่ามีผู้เล่นกี่คนที่เข้ามาแล้วนะคะ แล้วก็มีชื่อด้วยนะคะ จากนั้นนะคะ เมื่อผู้เล่นเข้ามาครบแล้วนะคะ อาจารย์ก็กด สตาร์ท เลยค่ะ ในหน้าต่างของอาจารย์นะคะ ก็จะมีทั้งข้อคำถามนะคะ ส่วนของผู้ของผู้เรียนนะคะ ก็จะปรากฏแค่สัญลักษณ์ค่ะ อันนี้คือเราสามารถที่จะตั้งเวลาได้นะคะ ว่าเราจะให้เวลาเท่าไหร่ในการตอบคำถามข้อนี้นะคะ เมื่อกี้คือตั้งไปแค่ สิบ วินาทีนะคะ ซึ่งก็เร็วมากนะคะ ผู้เรียนจะต้องรีบตอบคำถามให้ทันนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยจะช่วยกระตุ้นผู้เรียนได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ และจะเกิดการแข่งขันนะคะ ก็จะเกิดความสนุกสนานภายในห้องเรียนนะคะ ตัวปุ่มด้านล่างนะคะ ที่ชื่อ Show Media นะคะ ก็คือจะโชว์รูปภาพที่เราได้ใส่สำหรับคำถามให้ผู้เรียนนะคะ ก็คืออย่างเช่นสมมุติว่าในข้อนี้มีผู้เรียนตอบผิดเยอะนะคะ อาจารย์ผู้สอนเนี่ยค่ะ ก็สามารถที่จะเปิดขึ้นมา เปิดรูปขึ้นมาเพื่อที่จะอธิบายเพิ่มเติมได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ปิดไปค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ไปที่ข้อต่อไปค่ะ ในหน้าต่อไปนะคะ ก็เป็นสกอร์ค่ะ ตัวนี้ก็คือเขาจะโชว์คะแนนว่าใครที่ได้คะแนนมากที่สุดนะคะ เขาจะโชว์แค่ ห้า อันดับนะคะ ซึ่งในตัวอย่างยุ้ยจอยเข้าไปแค่ หนึ่ง คนนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะโชว์แค่ หนึ่ง คนค่ะ จากนั้นเราก็กด next นะคะ ก็จะมาสู่คำถามข้อที่สองนะคะ อันนี้คือรูปอะไรนะคะ เราดูที่สีนะคะ ก็คือ cat นะคะ อันนี้ก็จะโชว์คะแนนนะคะ แล้วก็ไปที่ข้อต่อไปเลยค่ะ ข้อที่สามนะคะ รูปนี้คืออะไรนะคะ ตอนสุดท้ายนะคะ เมื่อจบคำถามเสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะโชว์คะแนนทั้งหมดนะคะ เป็นอันดับของคนที่ได้คะแนนมากที่สุดนะคะ ได้คะแนนเท่าไหร่นะคะ ส่วนหน้าต่างของผู้เรียนนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ มี feedback ด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูวิธีการสร้างข้อคำถามกันนะคะ ซึ่งในหน้าต่างของ kahoot ดอท คอม นะคะ ก็จะมีเมนูอยู่หลายตัวนะคะ เขาก็จะมีตัวอย่างให้เราดูนะคะ ว่าในองค์กรต่างๆ เขาจะใช้ Kahoot แบบไหนกันนะคะ มีตัวอย่างให้ดูแล้วก็มีตัว เทรนนิ่ง ด้วยค่ะ อันดับแรกนะคะ ถ้าอาจารย์ยังไม่ได้เป็นสมาชิกนะคะ อาจารย์ก็ไป sign up for free นะคะ เขาก็จะให้เราเลือกนะคะว่าเราสมัครในฐานะอะไรนะคะ จากนั้นนะคะ อาจารย์ก็เลือกว่าอาจารย์จะสมัครผ่านอะไรนะคะ ก็ถ้าใช้เป็นอีเมลก็กดตัวนี้นะคะ แล้วเขาจะให้เรากรอกข้อมูลลงไปนะคะ อันนี้ก็เป็นชื่อมหาวิทยาลัยนะคะ แล้วก็จะเป็นอีเมล ชื่อ password นะคะ ของยุ้ยสมัครไปแล้วนะคะ ก็จะขอล็อกอินตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของตัว Kahoot นะคะ My Kahoot ตัวนี้ก็คือเป็น Kahoot ที่เราสร้างไว้นะคะ อันนี้ที่ยุ้ยยกตัวอย่างไปเมื่อกี้นะคะ ก็คือจะมีอยู่สามคำถามนะคะ ทีนี้เราจะมาสร้างใหม่กันนะคะ อาจารย์ก็มาที่ Create New นะคะ ถ้าอาจารย์อยากจะใช้เทมเพลตนะคะ ก็ใช้เป็นตัวด้านขวามือที่เขามีให้ตรงนี้นะคะ ถ้ามีรูปมงกุฎนะคะ หมายความว่าเราจะต้องอัปเกรดเป็นเวอร์ชั่นเสียเงินเพิ่มนะคะ สมมุติว่ายุ้ยใช้ตัวธรรมดานะคะ ก็คือ Create นะคะ มาดูที่ตัวแรกกันนะคะ อันนี้หน้าตาเขาก็จะเหมือนสไลด์ PowerPoint นะคะ ด้านบนนะคะก็คือการใส่ข้อคำถามนะคะ สมมุติยุ้ยจะพิมพ์คำถามลงไปนะคะ ด้านล่างตรงนี้นะคะ เขาก็จะให้เราใส่รูปภาพนะคะ หรือว่าจะเป็นลิงก์จากลิงก์วิดีโอจาก YouTube ได้นะคะ Image Library นะคะ ก็คือคลังรูปภาพที่เขามีให้นะคะ ในตัวเว็บไซต์ตัวนี้ค่ะ เขาให้เราเลือกด้านซ้ายมือก็ได้นะคะ อย่างเช่น ของยุ้ยจะถามว่าสัตว์ประเภทนี้คืออะไรนะคะ ในหมวดของ Animal นะคะด้านซ้ายมือตรงนี้นะคะ ที่เป็นรูป ยี่สิบ ตรงนี้นะคะ เมื่อเราคลิกเข้าไป เขาก็จะมีตัวเลขให้เราเลือกนะคะ เป็นเวลาในการเล่นเกมในข้อนี้ค่ะ สมมุติยุ้ยเลือกเป็น สิบ นะคะ อันนี้เป็นการให้คะแนนนะคะ ว่าเราจะให้กี่ point นะคะ อันนี้สามารถเลือกได้ จากนั้นนะคะเราก็มาใส่คำตอบนะคะ ช้อยข้อที่หนึ่ง ถ้าเราจะให้ข้อนี้เป็นข้อที่ถูกนะคะ เราก็ติ๊กที่เครื่องหมายถูกตรงนี้นะคะ ซึ่งในหนึ่งคำถามเราสามารถที่จะกำหนดให้เป็นข้อถูกได้หลายข้อเลยนะคะ ข้อที่สองนะคะ จากนั้นนะคะเราจะเพิ่มคำถามข้อที่สองลงไปนะคะ เราก็กดเครื่องหมายบวกนะคะ หรือว่าเราจะ duplicate นะคะ ก็คือจะเอา pattern ตัวเดิมตรงนี้แหละค่ะ ของข้อที่หนึ่งนะคะ แต่ว่าก็แค่เปลี่ยนรูปคำถามนะคะ ข้อที่สามยูก็ใส่ลงไปนะคะ เราก็ได้ข้อคำถามสองข้อแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองกดเครื่องหมายบวกตัวนี้ดูนะคะ ในการเลือกชนิดของคำถามนะคะ ก็จะมีอยู่หลายตัวนะคะ แต่ก็ตัวที่เปิดให้ใช้ฟรีแค่สองตัวนะคะ ตัว quiz นะคะ ก็คือที่เราใช้ไปเมื่อกี้นะคะ ก็คือมีการให้ช้อยคำตอบอยู่สี่ข้อนะคะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็จะมีแค่ถูกกับผิดนะคะ อย่างเช่นเราถามว่าใช่หรือไม่นะคะ นอกนั้นก็จะเป็นแบบเสียเงินเพิ่มนะคะ ก็คือการอัปเกรดเป็นพรีเมียมนะคะ เดี๋ยวเราลองเลือกการสร้างคำถามใหม่นะคะ ก็คือ quiz นะคะ เนี่ยค่ะ มันก็หน้าตาเหมือนกันค่ะ แต่ถ้าเราใช้ choice เหมือนเดิมนะคะ เราก็สามารถที่จะ duplicate ได้เหมือนขั้นตอนแรกที่เราทำนะคะ เมื่อเราทำคำถามเสร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะกด preview ดูได้นะคะ หรือจะกด done ก็ได้นะคะ เขาก็จะให้เราใส่ title นะคะ สมมุติว่าเรื่องนี้เราเรียนเกี่ยวกับภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ description ใส่คำอธิบายนะคะ กด continue ค่ะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ก็กด done นะคะ หรือ back to edit นะคะ จะกลับไปแก้ไขอีกไหมนะคะ เราไม่แก้ไขแล้วเราก็กดลงไปเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ตัว My Kahoot นะคะ ก็จะเก็บประวัติในการสร้างคำถามของเราไว้นะคะ ตัวนี้คือที่เราเพิ่งทำไปเมื่อกี้นะคะ ถ้าเราจะกด play นะคะ เพื่อที่จะให้นักศึกษาเข้ามาตอบนะคะ เราก็กด play challenge นะคะ challenge ก็คือการเล่นเกมเดียวกันแต่ว่าอยู่กันคนละที่นะคะ แค่เราส่งลิงก์ให้ หรือส่งโค้ดพินให้นะคะ ทุกคนก็สามารถที่จะเข้ามาเล่นเกมได้ แต่ตัวนี้จะเป็นการเล่นที่แบบไม่ได้เรียลไทม์นะคะ ก็คือเขาจะมีระยะเวลากำหนดให้ว่าสมมติเราจะให้นักศึกษาเล่นที่บ้านนะคะ ตอนสองทุ่มอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็ใช้ตัวนี้ได้ คือทุกคนก็แค่มีอุปกรณ์แล้วก็มีอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเข้ามาจอยได้ เรากด play นะคะ ในหน้าต่างตรงนี้นะคะ จะเป็นการตั้งค่าเพิ่มเติมค่ะ อย่างตัวแรกนะคะ คลาสสิกก็คือเล่นหนึ่งต่อหนึ่งก็คือ นักศึกษามีสิบคนก็เล่นสิบคนนะคะ ส่วน team mode นะคะ ก็คือเล่นเป็นทีมนะคะ หลายคนเข้ามาอยู่ทีมเดียวกันนะคะ ก็คือ หนึ่งทีมต่อหนึ่งอุปกรณ์นะคะ อันนี้ก็เป็นการตั้งค่าเพิ่มเติมนะคะ สามารถที่จะ random คำถามหรือว่าจะ random คำตอบ แล้วโปรแกรมนะคะก็จะสร้างเกมพินมาให้เรานะคะ ซึ่งเป็นตัวเลขตัวนี้เราก็ให้นักศึกษานะคะ เข้าจากอุปกรณ์ของตัวเองนะคะ ถ้านักศึกษาใช้เป็นสมาร์ทโฟนนะคะ ก็ให้นักศึกษาโหลดแอปก็ได้ค่ะ ซึ่งจะสะดวกมากกว่านะคะ แล้วในที่นี้นะคะ ยุทธสาธิตให้ดูทั้งหน้าต่างของผู้สอนนะคะ แล้วก็หน้าต่างของผู้เรียนค่ะ ตัวอย่างนะคะ คือยุ้ยเข้าจาก iPad นะคะ ตัวนี้เป็นหน้าต่างของ iPad นะคะ ที่ยุ้ยจอยเข้ามาในหน้าต่างของการ Record ตรงนี้นะคะ อ่า ยุ้ยก็กดที่ Enter Pin นะคะ จากนั้นนะคะ ยุ้ยก็ใส่เลขพินที่อาจารย์ผู้สอนให้มานะคะ สาม สอง สาม ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด กด Enter ค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่ชื่อนะคะ อาจารย์จะกำหนดให้ผู้เรียนเนี่ยค่ะ ใส่เป็นชื่อจริงก็ได้นะคะ เพื่อที่อาจารย์จะได้รู้ว่าใครเข้ามาบ้างแล้วนะคะในเกมนี้เราสามารถเช็คได้นะคะว่าใครบ้างที่เข้ามาแล้วใครหรือว่าหรือว่าใครที่ยังไม่มีส่วนร่วมในห้องนะคะ ซึ่งในแอปพลิเคชันตัวนี้คือเราต้องการให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมด้วยกันในชั้นเรียนนะคะ จากนั้นสมมุติว่าผู้เรียนเข้ามาครบแล้วนะคะ สมมติมี ยี่สิบ คน ก็มันก็จะขึ้นโชว์ตัวเลขตรงนี้นะคะ ยี่สิบ player ตรงนี้นะคะ จากนั้นอาจารย์ก็กด start ค่ะ มาถึงคำถามข้อที่หนึ่งนะคะ ในรูปคืออะไรนะคะ แรดนะคะ ก็คือสีแดงสัญลักษณ์เป็นสามเหลี่ยมนะคะ เดี๋ยวก็กดลงไปค่ะ จากตัว iPad นะคะ เขาก็จะขึ้นสกอร์มาให้นะคะ ซึ่งใน Kahoot นะคะ ไม่ใช่เฉพาะเพียงแค่จะตอบถูกนะคะ แต่ว่าต้องใช้ความเร็วด้วยค่ะ เพราะเขาจะมีลำดับมาให้นะคะ ก็คือคนที่ตอบถูกและเร็วที่สุดใน ห้า อันดับแรกนะคะ ก็จะเกิดการแข่งขันกระตุ้นผู้เรียนได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ในหน้าต่างของผู้สอนนะคะ Show Media สมมุติในข้อนี้มีผู้เรียนตอบผิดเยอะนะคะ อาจารย์ก็กด Show Media นะคะ เพื่อที่จะโชว์ให้ดูแล้วก็อธิบายเพิ่มเติมได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ อาจารย์ก็กด next ค่ะ อันนี้นะคะก็จะขึ้นสกอร์มาให้นะคะว่าใครที่ตอบถูกและเร็วที่สุดนะคะ อันนี้คือ kamolporn เป็นอันดับแรกเก่งมากเลยค่ะ จากนั้นนะคะ อาจารย์ก็กด next ค่ะ เพื่อไปที่คำถามข้อที่สองนะคะ จากรูปคืออะไรนะคะ ไทเกอร์อยู่สีน้ำเงินใช่ไหมคะ ก็กดลงไปเลยค่ะ อ้าว ผิดนะคะ แสดงว่า เมื่อกี้ตอนสร้างคำถามนะคะ เราไปกำหนดให้ข้อที่ถูกก็คือเป็นสีแดงนั้นผิดนะคะ อันนี้คือเกิดความผิดพลาดจากผู้สอนเองนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็กด next เหมือนเดิมค่ะ ไปที่คำถามข้อที่สามนะคะ อันนี้คือตอบถูกนะคะ ก็กด next ค่ะ และสุดท้ายนะคะก็จะเป็นผลรวมนะคะว่าใครคือ the winner นะคะ คือตัวนี้เกมก็ over แล้วนะคะ เขาก็จะโชว์สกอร์มาให้ค่ะว่า ห้า อันดับแรกที่ตอบถูกและเร็วที่สุดคือใครนะคะ ก็จะเกิดการแข่งขันกันนะคะ ส่วนในหน้าต่างของผู้เรียนนะคะ เขาก็จะบอกว่าเนี่ยค่ะ เราตอบถูก สอง ข้อ สอง ใน สาม ข้อนะคะ คือเราผิด หนึ่ง ข้อนะคะ เราสามารถที่จะ view report ได้นะคะ หรือว่าจะกลับไปเล่นเกมอีกได้ หรือจะ new game ก็ได้นะคะ ทีนี้นะคะ เรามาดู เรามาดูการเล่นเกมในส่วนของ Challenge กันบ้างนะคะ อันนี้เป็นการตั้งเวลานะคะ ว่าเราจะให้ชุดคำถามของเราตรงนี้นะคะ เล่นก่อนเวลาเท่าไหร่นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะปรากฏหน้าต่างของ ของ Challenge ขึ้นมานะคะ ตัวแรกนะคะ อันนี้เป็นลิงก์นะคะ เราสามารถที่จะแชร์ให้กับนักศึกษาได้นะคะ หรืออีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นพินนะคะ ตัวนี้ก็จะคล้ายๆ จะเหมือนกับตัวที่เราเล่นเมื่อกี้นะคะ ที่เราใส่เลขพินลงไป สมมุตินะคะ ว่ายุ้ยจะใส่พินลงไปนะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะโชว์ระยะเวลานะคะ คือเมื่อกี้ที่โปรแกรมตั้งให้มา แต่ว่ายุ้ยไม่ได้ไปปรับนะคะ ก็คือเขาจะมีเวลาให้เล่นเกมตัวนี้อยู่ สาม วันนะคะ ยุ้ยก็ submit เข้ามานะคะ จากรูปคืออะไรนะคะ ก็คือ rat นะคะ อันนี้เหมือนกับว่าเราเล่นของเรานะคะ ที่แบบ ที่ไม่ได้แข่งขันกับเพื่อนในห้องนะคะ เราสามารถเล่นอยู่ตรงไหนก็ได้นะคะ เมื่อกี้คือเฉลยผิดใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็จะผิดไปหนึ่งข้อ เขาก็จะโชว์สกอร์มาให้เรานะคะ ว่าเราได้คะแนนเท่าไหร่นะคะ ในส่วนนี้ค่ะ เราสามารถที่จะกลับไปเล่นซ้ำได้ว่าเราผิดข้อไหนนะคะ นี่ค่ะ กลับไปเล่นซ้ำข้อที่สองที่เราตอบผิดนะคะ ที่เฉลยผิด เราไปเฉลยเป็น dog นะคะ เป็น dog นะคะ ผิดอีกแล้วค่ะ อ๋อ เป็นแรด เราเฉลยเป็นแรดนะคะ เราเฉลยเป็นแรดนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็กลับมาเล่นแล้วเราก็ถูกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็ complete แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เรียนรู้นะคะว่าเราผิดข้อไหนโดยการที่เรากลับมาเล่นซ้ำนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ขั้นตอนการใช้งานก็ไม่ยากเลยนะคะ มีอาจารย์หลายท่านที่ได้ลองนำ Kahoot ไปใช้จริงในห้องเรียนนะคะ ต่างก็มี feedback กลับมาค่ะว่าทำให้ห้องเรียนนั้นสนุกสนานยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็กระตุ้นผู้เรียนได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ยุ้ยก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่ออาจารย์ผู้สอนนะคะ งั้นเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ รอติดตามว่ายุ้ยจะนำแอปพลิเคชันตัวไหนมานำเสนออีกนะคะ สวัสดีค่ะ